เบย์เบลดของเอคุซึเนี่ย ในอนิเมะเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันเก่งไหม
ฉันจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา
สวัสดีชาว Beyblade X ทุกท่าน น้องๆคิดว่า เบย์เบลดของเอคุซุ นั่นนี่มันชื่ออะไรวะ น้องๆคิดว่าเบย์เบลดของเอคุซึทุกตัวเนี่ยมันเก่งเหมือนในอนิเมะไหม ในวันนี้นะจะลองเอาเบย์เบลดของเอคุซึทุกตัวนะครับมาสู้กับเจ้า meta ในปัจจุบันตอนเนี้ยว่าเบย์เบลดของเอคุซึเนี่ย ในอนิเมะเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันเก่งไหมมันยังเก่งมันยังสู้ meta ได้ไหมคือจะจัด meta เลยนะแต่ว่า เบย์เบลดของเอคุซึเนี่ยจะใช้เป็น stock combo ที่เขาให้มานะและแน่นอนเบย์เบลดของเอคุซึทุกตัวอยู่ตรงนี้แล้วเริ่มจาก เดี๋ยวไปดูตัวจริงก่อน DRAN Sword DRANDAGGER DRAN BASTER และตัวสุดท้ายล่าสุดในอนิเมะที่ใช้ก็คือ DRAN BRAVE เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักทุกตัวรวม ratchet รวม bit เลยนะ ส่วนเจ้าตัว DRAN BRAVE นี่มันมี assist blade ก็เดี๋ยวชั่งรวมทีเดียวเลยว่าน้ำหนักทุกตัวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปปะทะกับเจ้า meta กันว่ามันจะเก่งสมคำล่ำลือเหมือนในอนิเมะไหม ตัวแรก DRAN Sword ratchet สามหกศูนย์ bit flat น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสอง กรัม โดยรวมนะ DRANDAGGER สี่หกศูนย์ Bit Rush น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสอง กรัม ตัวที่สาม DRAN BASTER Ratchet หนึ่งหกศูนย์ Bit Axel น้ำหนักรวม สี่สิบห้าจุดสี่ ตัวสุดท้าย DRAN BRAVE Ratchet หกหกศูนย์ Bit V น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ เอาละครับน้ำหนักที่เห็นก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเบเบทั้งสี่ตัวของเอคุซึไปลองสู้กับ meta ในปัจจุบันแล้วก็เป็น meta ที่น้าใช้อยู่นะครับจะมีทั้งหมด สี่ถึงห้าตัวด้วยกันป่ะเดี๋ยวเราไปซัดกันเลย ตัวแรก DRAN Sword พบกับ Shark Scale Shark Scale สี่ห้าศูนย์ Low Rush DRAN Sword Stock Combo เบเบของเอคุซึจะเป็นสายโจมตีทั้งหมดเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย Set three two one go โอ้ โอ้ยยังไง ชาร์สเกลไล่ไล่กันไล่กันไล่กัน ดูครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงฮะ ยังไง เหนียว เอาชนะ Spin Shark Scale Spin Finish ตัวที่สอง DRANDAGGER นะ Stock Combo เจอกับ Shark Scale ต่อเลย Ready set three two one go shoot ลบลบโอ้โห สเกลก็ดุดันดูใครชนะ spin Shark Scale จะหมดก่อน อีกแล้วเอ้ย เอาว่ะ Spin Finish DRANDAGGER ชนะ ตัวที่สาม DRAN BASTER เจอ Shark Scale three two one go shoot อุ้ยแรงแรง DRAN BASTER แรง ก็ยังเคาะไม่ออกนะ เคาะไม่ออกหมดแรงก่อนตาม step DRAN BASTER DRAN BASTER แพ้ Spin Finish Shark Scale ชนะ DRAN BRAVE ตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ อ่ะ three two one go shoot เอ้ยเอ้ยโอ้โหโดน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 สนามเจาะไปแล้ว Shark Scale ชนะ Spin Finish ต่อไปเจอกับวิสารอต เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ เฮกซ่านะ Go shoot หลบด้วย หลบด้วยเหรอไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกเคาะไม่ออกเรียบร้อยว่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโคตรตึง เรียบร้อย Spin Finish วิสารอต two one go shoot ครับวิสารอต ชุดแบบ จับหลังตลอดเลยอ่ะโอ้โหไม่ออก ตึงจัดอ่ะ วิสารอตตึงจัดเรียบร้อย <laughs> DRANDAGGER เรียบร้อย Spin Finish three two one go shoot ไอ้สัตว์แล้วมันชุดเทพจังวะ หลบตลอดเลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว DRAN BASTER ก็ เรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้ว DRAN BASTER แอ แอ Spin Finish Ready set three two one go shoot อืม อืม อยากเอ้ยเอ้ยพี่สัตว์รอดยังไง ยังไง กลับมาตั้งตรงไปแล้วอ๋อเอาต่อเอ้า Spin Finish มาเจอกับ Phoenix Wing Phoenix Wing ใส่เป็น สามหกศูนย์ แล้วก็เป็น Bislash ไป one go shoot
โอ้โห อ่าอ่ามีเงินแพ้เป็นเบียร์โอ้โหเรียบร้อย spin finish
Two two one go shoot.
เออเออเอาหน่อยไว้ลูกเอาหน่อยลูก โอ้ อืม ควบไปพอดีเลย รักเหมือนกัน spin finish ฟินิกวิงชนะ spin DRAN BASTER
Three two one go shoot.
โอ้โห ฟินิกวิงตึงจัด เรียบร้อย
Two one go shoot.
โอ้โห Extreme Finish ขออีกทีนะแก้มือให้ฟินฟินหน่อย Ready set
Three two one go shoot.
โอ้โห เรียกกลับมาได้กลับมาได้ Spin finish ฟินิกวิงแม่งแน่นอนจริง Ready set
Three two one go shoot.
เรียบร้อยตบไปกับสตาร์ลงไปได้เอาเรื่อง Over finish
Three two one go shoot.
ไม่กระโดดไม่กระโดดโอ้ DRANDAGGER เอาเอาเปกัสไม่ลงเปกัสมันแน่นจัดอะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย Spin finish เจอกับ DRAN BASTER Pegasus Blast Ready set
Three two one go shoot.
เปกัสซัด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 เปกัสทำทำอะไรทำอะไรเป็นแผลอีกแล้วอะไรเยอะอีกแล้วอ้าวอ้าวอ้าวตบร่วงแล้ว เรียบร้อย DRAN BASTER เรียบร้อย
Spin finish.
Ready set
Three two one go shoot.
Extreme finish
One go shoot.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  มารวบร้อย Spin finish
Three two one go shoot.
บวกเต็มบวกเต็มบวกเต็มยังไง ยังไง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  ยังไง ยังไง ยังไงเอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้วเอ้า Spin Finish DRAN BRAVE ชนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเบย์เบลดของเอคุซึทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ว่ามันเก่งมันยังเทพอยู่ไหมตอนนี้นะครับ น้องๆ คนไหนยังใช้อยู่แล้วมี combo อ่าอันไหนแนะนำนะก็ คอมเมนต์บอกน้าหน่อยนะฮะว่าใช้ตัวไหนกันอยู่บ้างแล้วก็เปลี่ยน combo เป็น combo อะไรกันบ้างนะครับ เพราะจากที่ลองแล้วนะครับ ก็มีชนะมีแพ้บ้างนะครับ ถ้าจะให้ไปสู้กับ meta ในปัจจุบันเนี่ยที่มีการเปลี่ยน combo แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะสู้ยากแล้วนะครับ DRAN BRAVE เนี่ยที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ก็พอจะสูสีพอที่จะทำแต้ม ทำคะแนนได้นะครับ อย่างตัวอื่นก็พอได้อยู่นะครับ อย่าง DRAN Sword หรือ DRANDAGGER นี่ก็ยังพอได้ ส่วน DRAN BRAVE เนี่ยอาจจะต้องใช้ทักษะในการ shoot ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง แน่นอนครับ เบย์เบลดของพระเอกอ่ะมันก็ต้องมีของดีของอะไรให้มาอยู่แล้วนะครับ อย่างเจ้า DRAN Sword เนี่ยก็ให้ Ratchet สามหกศูนย์ มา ซึ่งก็ใช้ในปัจจุบันแพร่หลายนะครับ DRANDAGGER ก็ให้ Blitz Rush มานะครับอ่า Ratchet สี่หกศูนย์ เนี่ยมัน burst ง่ายนะ ไม่ค่อยมีใครใช้กัน ส่วน DRAN BASTER นี่ก็ให้ หนึ่งหกศูนย์ มานะเห็นไหมโคตรดี แล้วตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ตีแรงอยู่ด้วย DRAN BRAVE เนี่ยก็ให้อ่า Acid Blade Slash มาก็เอาไปใส่กับม้า เอาไปใส่กับตัวอื่นก็ดี แล้วก็ให้ Ratchet หกหกศูนย์ มาก็ค่อนข้างดี stamina ดีเลยนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม <laughs> เบเบเขาเอกมันได้ของดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบเบทุกตัวของเอคุซึนะจะไม่ได้เอาไปแข่งนะซื้อมาสะสมนะเพราะมันเป็นเบสของพระเอกดูเลยสีสวยด้วยนะ สีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเนี่ยโอ้งาม ถ้าน้องๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนาดุกลุยด้วยนะครับ และมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ฉันจะแสดงสิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา